คนไปไหนเนาะ ยกพากันยกไปใส่นี่ เอา เฮ้ยไม่พูดตอบ <laughs>
ไปงาน
ไปงานทางไหน จ้า
งานราชการ
เป็นงานราชการ
งานอะไรไม่ไม่
อัน งานเฉลิมฉลองติ มืออื่นได้งานอนามัยนะจ๊ะ งานเฉลิมฉลอง ประเดิมงานแหลกงานด่วนงานแสก เขาก็มาเอิ่นวังเทียง งานเริ่มมืออื่น กำลังสิขนย้ายของไปเพราะว่างานเริ่มจากโมงจ้ะ งานเริ่มจากโมงกับมืออื่น
เก้าโมง
งานเริ่มเก้าโมงแต่ว่าของบ่ทันได้ย้ายอยู่ เฮาสิมีเงิน จักว่าอ่าน balance บ่ balance เด้อจ้าอันนี้เฮาก็เริ่มเฮ็ดใหม่มีตู้เบสสี่ตู้ เสียงกลางสามตู้หอยต้องแนงอยู่ทั้งเทิง
เบียดปากเท่าไหร่ก็บอกไว้สิ
เบสปากเท่าไหร่ครับ
แปด
กี่นิ้ว
แปดนิ้ว
เบสปากแปดนิ้ว
สิบแปด
โอ้สิบแปดนิ้ว
แปดนิ้ว เสียงดังในบ้านเลย
แล้วทำไมอันนี้จะต้องฉีดให้มันเป็นอย่างนี้น่ะฉีดทำไมเนี่ย
ให้มันเลอะเทอะ ให้มันให้มันเลอะเทอะไปงั้นอ่ะ
ฮะ ให้มันเลอะเทอะ
อืม
เอาดีๆอีหยังเม่นหนึ่งเอก ก็คือ
ไม้สเปคคอน
สเปคคอนสเปคยังบ่จ้ะเอาง่ายๆก็คืออันผู้ไทยนี่บ่รู้เรื่องอีหยัง นี่ล่ะทีมงาน
กลางปากห้า
ทีมงานยาวนานเศร้าที่สิขนซอยกันมีอยู่สามคนเนาะจ้ะ <laughs> ตกลงซื้ออีหยังเศร้ากันแท้
ประมงคลซาว
แต่ว่า แต่ว่าอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ สองหมื่นวิวแล้วเด้ยาวนานเศร้าอะ
ทีมงานอัปมงคลซาว
เฮ้ย
ก็พี่บุญได้ตั้งชื่อไว้แล้ว
<laughs>
สั่งเองนี่ไง มงคลซาวไปบอกมันจำบุ มงคลซาวมันโหลไปแล้ว
หมื่นสิขนของไปไว้มื้อนี้ติ
เดี๋ยวนั่งร้านนั่งร้านไปไว้
สิเอานั่งร้าน
พรุ่งนี้นั่งร้านหาย
<laughs> สิเอานั่งร้านสามชั้นไปไว้มื้อนี้จ้า งานเริ่ม
ไป
งานงานเริ่มเก้าโมง มื้ออื่นนั่นหกโมงไปฮอดนั่งร้านเสีย
ยังผลงานที่หายผลไม่ทัน
<laughs>
สามคน
โอ้มันรถคันเดียวคือเขา ที่บ้าน
ระบบ safety ก็คือ ไม่มีนะครับ
save ตัวเองนะ
โซโล่เอง
ตัวต้อง save ตัวเองนะ
เราต้อง save ตัวเองนะคะ เพราะว่า safety ไม่มี
ห้ามพิการนะ
มื้อนี้บ่มีหยังจ้ามื้อนี้ ต้อง ถอด มื้อนี้ต้องถอดนั่งร้าน เก็บนั่งร้าน เอาไปไว้สถานที่ มื้ออื่นเราจั่งสิขนเครื่องไปตั้ง งานเริ่มเก้าโมง ก็สิขนไปขนไปจักโมง ต้องไปตั้งแต่หกโมงบ่ ทันบ่หกโมง ส่วนสิไปตั้งนั่นตั้งนี่
ร้านก็ไปถึงเช้าแล้ว
อัน อันมือใหม่เด้อจ้าคุณผู้ชมมือใหม่อีหลีงานนี้งานแรก
ไอ้ด่างรถทุบใส่หนีนะ เข้าใจปะ
งานนี้งานแรก
ตอน
อันผู้ใดมีความรู้หรือว่าสิแนะนำติเตือนอิหยังก็
ตู วาง
บอกได้เด้อจ้า
มันยังไม่ได้ยกดู ถอยรถเข้ามาเนี่ยเขาเริ่มเหวี่ยงเข้าไปนั่นใช่ไหม แต่ว่าจะเอานั่งร้านไปก่อน
อันทีมงานสามคนก็
แป๊บเดียวชั่วโมงเดียวแหละ
ความคิดบ่ตรงกันจักอันเด็ดจักอันเด้อจ้ะ คือสามคนสามความคิด แล้วก็เถียงกัน
เอานั่งร้านถ้ามาถ้าเอานั่งร้านไปก่อน ก็เอาลำโพงลงเลยลงพื้นเลย
มื้ออื่นก็ รถที่ใช้ขนก็เป็นรถกระบะคันนี้ล่ะจ้า
เพราะอะไรรู้ไหมคนที่ไปแต่เช้าอ่ะ เพื่อจะให้ตั้งนั่งร้านอยู่นู่น
นี่เป็นงานด่วนเนาะ งานนั่น งานหลายมื้องานบุญงานบุญแจกข้าวอิหยังเราได้อุ่นท้องไว้แล้วสองงานบัดทีนี้วันที่สิบห้ากับวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้ะ บัดทีนี้อันนี้เราอะตั้งโชว์เราก็เปิด ยามมื้อแลงเราก็เปิดซุมื้อซุมื้อจั่งซี้ล่ะบัดทีนี้อั่น อยู่ทางอั่น
ถ้ามันเบาๆก็ว่า
โรงพยาบาลตำบลเนาะเพิ่นสิมีการ จัดงาน รดน้ำดำหัว จัดงานผู้เฒ่าอิหยังเพิ่นนั่นล่ะจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดจั่งใดบุ เพิ่นก็มาเอิ้นด่วนเพิ่นมาหว่างเที่ยงมื้ออื่นเราต้องไป มื้ออื่นเช้า เราต้องไปแต่เช้าจ้ะ โอเคจ้าเดี๋ยวสิเก็บอัน ภาพมาฝาก เบิ่งสู่กันอีกเด้อจ้า